พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงให้ความสำคัญกับการศึกษาของเยาวชน ตั้งแต่เมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ด้วยพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ร่วมกับเงินบริจาค โดยเสด็จพระราชกุศลจัดตั้งโครงการทุนการศึกษาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เมื่อปี 2552 เพื่อสร้างความรู้ สร้างโอกาสแก่เยาวชนที่ประพฤติดี มีความสามารถให้ได้รับการศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายสายสามัญ สายอาชีพ ต่อเนื่องจนสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี หรือเทียบเท่า และมีพระราชดำริให้จัดตั้งมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร หรือมทส.เพื่อให้เกิดความต่อเนื่องและยั่งยืน กว่า 10 ปี ได้พระราชทานทุนการศึกษาพระราชทานแล้ว 12 รุ่น รวมกว่า 1,800 คน
ข้าพเจ้านางสาวบุญญาพรเตนากุล นักเรียนมทสรุ่นที่ 11 ค่ะ ด้วยความรู้สึกจากใจก็คืออยากจะขอบพระคุณโอกาสที่พระองค์ทรงมอบให้นะคะ หลังจากที่ครอบครัวหนู พี่สาวเข้าโรงพยาบาล ครอบครัวหนูก็ตกอยู่ ในความ ไม่มีความสุขอะค่ะ พ่อแม่ไม่ยิ้มกับหนูเลย แล้วเมื่อ พ่อแม่รู้ว่าหนูได้รับทุน หนูดีใจมาก เป็นรอยยิ้มครั้งแรกที่แม่มอบให้หนูแล้ว หนูรู้สึกว่าหนูมีความสุขมากๆแล้ว ต้องการสู้ต่อไป หลังจากที่ได้รับมอบโอกาสจากพระองค์ก็อยากจะขอบพระคุณมากๆค่ะ หลังจากที่ หนูได้รับโอกาส หนูรู้สึกว่าโอกาสต่างๆเข้ามาในชีวิตหนูทำให้ชีวิตของหนูเปลี่ยนแปลงไปมากเลยค่ะ โอกาสที่ได้เจอเพื่อนๆทุกคนจากทั่วประเทศได้รู้จักกับทุกคนมากมายทั้งครูฝึกต่างๆ แล้วก็หนูรู้สึกดีใจมากๆค่ะ แล้วก็โดยเฉพาะโครงการจิตอาสาพระราชทานนี้ทำให้หนู อยากสู้ต่อไป อยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาประเทศให้เจริญยิ่งขึ้นค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
นี่แหละทุกคนเป็นกำลังใจทุกคนเป็นกำลังใจให้หนูทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคน อย่างน้อยพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จก็เป็นกำลังใจให้ทำความดี ทุกคนต้องมีความเดือดร้อนทุกคนต้องมีปัญหา แต่ ในประเทศไทยเนี่ยนะ มีมานานแล้วซึ่งประเทศอื่นมันไม่มีคือคนไทยเราเนี่ยเป็นคนที่ใจดีที่สุดคนไทยนี่เป็นคนที่มีน้ำใจ คนไทยเนี่ย รัก พี่น้อง แล้วก็ช่วยกัน แต่คนไทยจำเป็นต้องมีวินัย คนไทยเราจะต้องนึกถึงส่วนรวม คนไทยจะต้องเคารพกฎเกณฑ์ในสิ่งที่ถูกต้องกฎเกณฑ์อะไรกฎเกณฑ์ที่ทำให้เรามีความสุขปลอดภัยหรือหน้าที่พลเมืองที่ดี
พระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานแก่นักเรียนทุนการศึกษาพระราชทานในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปทอดพระเนตรการฝึกปฏิบัติและศึกษาดูงานในโครงการค่ายผู้นำเยาวชนจิตอาสา Love Camp Leadership Oneness Volunteer Expert หลักสูตรการฝึกปฏิบัติและดูงานเศรษฐกิจพอเพียงของนักเรียนมัธยมศึกษาตอนปลายรุ่นที่ 1 ณ ศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา 904 กรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภที่ 11 มหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ ความทุกข์ในใจได้รับการขจัดและแปรเปลี่ยนเป็นความปิติยินดี